คือเอาหน้าต่างออกได้ครับ
ใช่ มันยุ่งอ่ะดิหน้าต่างออกมันยาว
มันจะได้ไหมครับ ตรงนี้มันจะร้อนอ่ะ จะมีปัญหาตอนที่อบหมูนะครับ แล้วก็ตัวตอนที่เจียวกระเทียมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงเลย
อ๋อ
แล้วก็ไอร้อนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จนไม่สามารถทำครัวได้
โอเค ได้ เดี๋ยวจัดให้
วันนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดสาขาบางนานะคะ เรามาติดตั้งพัดลมระบายความร้อนออกด้านนอกก่อนติดตั้งมีปัญหาด้านไหนคะ
มันก็จะมีปัญหาตอนที่เราอบหมูนะครับ แล้วก็ตัวตอนที่เจียวกระเทียมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงเลย
อ๋อ
แล้วก็ไอร้อนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จนไม่สามารถทำครัวได้
หลังจากเราติดตั้งให้แล้วทดสอบให้ดูลูกค้ามีความรู้สึกเป็นไงคะ
ก็มีความรู้สึกว่าอากาศข้างในถ่ายเทมากขึ้น มีมีมีความเย็นมากขึ้น ทีมงานในครัวเนี่ยน่าจะทำงานกันได้ดีขึ้น
นี่ทีมงานทำงานเป็นไงคะ
ทำงานได้ดีครับ ความสะอาดเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเหมือนผมเนี่ยก็แนะนำเลย เพราะว่าช่างค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญในการติดตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ดูแล take care เป็นอย่างดีที่สำคัญคือตรงตามเวลาอย่างผมเนี่ยอยู่ในโครงการมันจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางทีมงานก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดีอ๋อก็ฝากร้านนิดนึงครับข้าวต้มแห้งคุณนิดสาขาบางนา จะตั้งอยู่ที่โครงการแอดยูพาร์คสุวรรณภูมินะครับ ประมาณกมสิบสอง
วันนี้ทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER ขอขอบคุณลูกค้ามากนะคะ
ได้ครับขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ